ตามด้วยหอมนะต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ โรยหน้า ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี FC ช่องโดโด้พาเที่ยวที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้เป็นวันลอยกระทงคุณตั๊กไม่ได้ไปลอยกระทงเพราะว่าคุณตั๊กเห็นคนมันเยอะก็เลยทำอาหารทานที่บ้านจะเป็นทานแบบง่ายๆทานแบบ มีความสุขในวันลอยกระทงนะคะที่เราจะทำอาหารทานก็เป็นเมนูที่คุณตั๊กชอบนะคะทานเป็นแบบที่ว่า อาหารทานแล้วไม่อ้วนนะคะทำ 2เมนูนะคะวันนี้ก็คือเสนอเมนูผัดพริกป่น
อืม
หมูสับนะคะพริกป่นหมูสับก็ไม่มีอะไรมากนะคะพริกเครื่องก็จะมีพริกป่นนะคะเป็นตัวชูโรงนะคะก็พริกป่นเราป่นเองแล้วก็พริกแดงจินดาหั่น เป็นไอ้พอดีคำนะคะแล้วก็ที่จะขาดไม่ได้ก็คือกระเทียมรากผักชีแล้วก็ข่านะคะ แล้วก็ หอม ต้นหอมนะคะแล้วก็ใบมะกรูด เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมี
อ๋อใบมะกรูดนี่ซอยแล้วเนาะอ
น้ำซอยหั่นฝอยๆนะคะ
ืม
แล้วก็น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำปลา แค่นี้นะคะ ก็คือ มันจะคล้ายๆน้ำพริก หมูสับอะไรนะที่คุณตั๊กเพิ่งออกคลิปไปนะคะ แล้วก็แต่อันนี้คุณตั๊กทำทานที่บ้านนะคะเป็น น้ำพริกหมูสับพริกป่นนะคะเราอยากจะทำให้มันรสชาติของเรานะคะเลือกเอาตามใจชอบนะคะคือมีอะไรที่บ้านก็ทำตามนั้นค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเหมือนหรือไม่เหมือน
เดี๋ยวมาดูกันว่า ไม่เหมือนแน่นอนค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปลาร้าอันนี้แต่น้ำพริกไอ้นั้นมันใส่ปลาร้าอันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้าก็มีกระเทียมนะคะกับรากผักชีแล้วก็ข่านะคะคุณตั๊กก็จะโขลกนะคะ
อ่ะ
มันจะหอมกับรากผักชีกับข่านี่แหละผัดพริก
หอมข่าขึ้นมาเลย มันมีข่าหอม
คุณตั๊กจะไม่เอาละเอียดมากนะคะเพื่อที่จะให้คุณตั๊กได้เคี้ยวบ้างนะคะไม่ต้องละเอียดมากค่ะ
ให้มันโดน
ให้มาโดนเคี้ยวบ้างนะคะ
ให้มันมีรสสัมผัสเขาเรียกว่ารสสัมผัส
อัน นิดหนึ่งนะคะ กระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็จะเอากระเทียมกับ รากผักชีข่านะคะลงผัดให้หอมนะคะ ผัดไฟปานกลางนะคะ พอกระเทียม รากผักชีข่าหอมเรียบร้อยแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่หมูสับนะคะ หมูสับคุณตั๊กทำครึ่งโลนะคะคุณตั๊กจะห่อไปทานที่โรงบ้านที่โรงเรียนค่ะทำจากที่บ้านไปทานที่โรงเรียนด้วยเผื่อด้วย ทำทีละเยอะเลยครึ่งโลนะคะ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้วนะคุณตั๊กก็จะเอาหมูสับลงค่ะ ครึ่งโลค่ะ ผัดหมูให้สุกประมาณ 80% นะคะค่อยปรุงนะคะ จะเร่งไฟขึ้นหน่อยค่ะ ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะได้ที่แล้วเราจะปรุงแล้ว ปรุงด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำปลา เคล็ดลับเอาน้ำปลาใส่ข้างกระทะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วย ซอสหอยนางรมนะคะ ซอส น้ำมันหอยนะคะ ที่จะทำให้อร่อยก็นี่ค่ะพริกป่นนะคะเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ
หอมกลิ่นน้ำปลา
เอาไฟปานกลางก่อนนะคะ เมื่อกี้ไฟ แรงสุดเลย ลองชิมดูก่อนด้วยว่าอร่อยไหม อร่อย เราใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึง จะเพิ่มสีสันด้วยพริก แดงจินดานะคะ
เพิ่มความจี๊ดจ๊าด
เอาน้ำเปล่าใส่หน่อย ลองชิมด้วยอร่อยไหม
โอเค
ก็จะใส่พริกป่นเพิ่มอีกนะคะ ใส่พริกป่นเพิ่มอีก ตามด้วยหอมนะต้นหอมแล้วก็ไอใบมะกรูดนะคะ โรยหน้า ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดหมูสับพริกป่นของคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณตั๊กก็จะใส่ จานนะคะ น่าทานมาก อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่มะนาวค่ะ มันจะแตกต่างกันนะคะ เอาแต่งด้วยผักชีนะคะ ผักชีโรยหน้า นี่ค่ะ ผัดหมูสับพริกป่นคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะทานกับผักสดก็ได้นะคะทานกับไข่เค็มก็ได้นะเดี๋ยวคุณตั๊กจะลองเอาไข่เค็มมาทานด้วยนะคะมันจะอร่อยมากเลยนะคะมันจะออกหวานๆเค็มๆนะคะ
ครับเพื่อนๆครับ มาอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วครับ อันนี้คือเมนูครูตั๊ก
ผัดพริกหมูสับ ผัดพริกป่นหมูสับค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้ดูน่ากินเพราะว่าเรามีลูกโดดเป็นพริกซอยลงไปด้วยเนาะผักจัดผักมาแต่ว่า มีคลิปอันนี้ เพื่อนๆลองตามดู คลิป
ตำซั่วไข่เจียวหมูกรอบ
คำซั่วไข่เจียวฟูกรอบ มันฟูกรอบยังไงแล้วมันอร่อยยังไงไปดูอีกคลิปหนึ่งฮะแต่ว่าคลิปนี้มาชิมอันนี้กันก่อน ชิมอันนี้กันก่อนมีผักเผือกอะไรมากิน แล้วครูตั๊กก็ไม่ตักผักมาด้วยไม่ตักข้าวมาด้วยจะกินกับผักแต่พี่โดเนี่ยกินข้าว ผัดไปเรียบร้อยแล้ว
พี่โดลองชิมด้วย
แต่เดี๋ยวจะให้พี่โดเสริมด้วยอันนี้ฮะแล้วก็เมื่อกี้เห็นแตะๆดูท่าทางว่าจะชอบ ไม่ให้กินข้าวมากฮะ แต่ว่าครูตั๊กทำไม่เผ็ดมากใช่ไหมแต่นี่พริกติดพริก ขี้หนูซอยไปแล้วนะพี่โด แต่คงหอมน่ากินอ่ะเมื่อกี้พี่โด
อืม
หอม
อร่อยมาก
อร่อยมากผมจะกินแบบเป็นเมี่ยงนะ
อืม
ผมเอาใบนี้ได้ไหม
มันหอม
นี่ผักอะไรนะคอส
ผักคอส แช่ด้วยน้ำซุปสายชู
เราหานี่ไม่ได้นะ ขมิ้นขาว เนาะ กินกับมะเขือม่วงก็ได้ มะเขือ
รสชาติเป็นไงกับน้ำพริก
แล้วอย่างนี้แบบมันน่าจะเก็บใส่เกาะอะไรพกพาได้นะ
ได้
จะเดินทางหรือว่าจะไป กางเต็นท์นะทำนี่แล้วก็ใส่กระปุกไปนะคลุกข้าวเหนียวก็ได้เนาะ
ข้าวเหนียวก็กินได้
นี่ ครูตั๊กบอกว่าจะเอาไปกินโรงเรียนข้าวร้อนๆนะ
อร่อยไหมลูก
ครับ
ตักเองค่ะ
โลนี่ไหม
กินนั้นดีกว่าปะ
ครับเนี่ยผมจะทอด
ปรุงรสได้ตามชอบเนาะ
มันจะแตกต่างกับน้ำพริกที่ออกวันนี้น่ะ
มันมีคลิปออกไปอันนึง หน้าตาคล้ายกัน แต่ว่าอันนั้นมันแบบปรุ
แต่ การปรุงต่างกัน
งต่างกัน ปรุงต่างกันแล้วรสชาติก็จะต่างกันแล้วก็ความกลิ่นน่ะกลิ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆหน้าตาจะคล้ายๆกัน
ต่างกัน เพราะนั้นมันใส่ปลาร้า
ใช่ นี่ผักชีเข้ากันกับคุณ เข้ากัน โอเคเนาะ
อร่อยไหมพี่โจ้
เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อนๆสายกางเต็นท์สายเดินทางอย่างผมเนี่ยฮะ หรือว่าคนทำงานนี่แหละ บางทีเราไม่มีเวลาเราทำอย่างนี้ไว้ เช้าหุงข้าวอันนี้ใส่กระปุกไว้ไปเลย
ผักสดนะ
ไหนไข่เค็ม
ไม่เป็นไร กินกับไข่เค็มก็ได้ค่ะ
กินกับไข่เค็มก็ได้กินกับไข่ต้มก็ได้นะครับ
ค่ะแล้วแต่
มีไข่เค็มก็เนี่ยแหละใส่กระเป๋าไปไข่ต้มใส่กระเป๋าไปอันนี้ไปข้าวร้อนๆ
ไข่เค็ม
จบ อร่อยแน่นอนเนาะกูตักอ่ะ
ไปช้าพี่โล
ขอพ่อกินอันนะ พ่อชิมอันนะ
พอแล้ว
อ่ะ ฝาก FC นะครับ
อันนี้ก็กรอบ
เผื่อจะมีเอาไปทำทานง่ายๆ
ฝากเพื่อนๆนะคะน้ำพริก หมูสับผัดพริกป่นนะคะหมูสับผัดพริกป่นนะคะของครูตั๊กนะคะก็ให้
ก็กินช้าๆ
FC หรือเพื่อนๆเราไปทำทานนะคะมันเป็นเมนูที่ทานแล้วมันทานข้าวได้เยอะ
อืม
<laughs> แล้วก็ รสชาติเอาแต่ความ ปรุงของแต่ละครอบครัวชอบแบบไหนตามสบายนะคะไม่มีปัญหาแล้วก็ ของเราเนี่ยนะของเราก็จะชอบ รสชาติแบบกลางๆถ้าเผ็ดมากก็จะเป็นอาจารย์แต่คุณตั๊กก็ทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะคะก็จะเอาเป็นรสชาติปานกลางแล้วก็ถ้ามีลูกโดดก็หั่นไปก็กินได้นะคะ
ลูกโดดโรย
ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เมนูคุณตั๊กเยอะๆนะคะจะให้กำลังใจคุณตั๊กคุณตั๊กจะได้มี กำลังใจในการทำเมนูต่อๆไปค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามเมนูคุณตั๊กและชมคุณตั๊กมานะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ โบครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
<laughs>
เจอกันคลิปต่อไปครับ
พี่โด
สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ พี่โดกินข้าวผัดไปจานแล้วพอแล้ว อันนี้
อร่อยไหมพี่โด
มีเพื่อนเพื่อนครูให้มาขอบคุณเพื่อนครูตั๊กนะครับ
ไข่เจียวกรอบไหมพี่โดจริงเหรอ อร่อยนะ
นี้อยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ มีไข่เจียวตำซั่ว โล่งชอบเลย
พี่โดชอบ
โล่จะกินเยอะเลยกินข้าวเยอะแล้วพอแล้ว